ข้อสำคัญเลยในการทำธุรกิจอะค่ะต้องมองให้ออกว่าลูกค้าของเราเป็นใคร แล้วลูกค้าของเราอะตอนนี้เขาต้องการอะไรหรือเขาน่าจะต้องการแต่ยังไม่รู้ ถ้าสมมติเราเป็นคนที่สามารถจับเทรนด์ได้ก่อนเราออกสินค้ามาได้ก่อนเนี่ยค่ะเราก็จะได้ใจผู้บริโภคไปก่อน ก็จริงๆตั้งแต่แรกเริ่มเลยคือแบรนด์ Superlock จะมีจุดเด่นในเรื่องของตัวไมโครแบนที่เป็นตัวที่ยับยั้งเชื้อราค่ะแล้วก็แบคทีเรียในกล่องอาหารมันจะทำให้ของที่อยู่ในกล่องมันก็จะเก็บได้นานขึ้นลูกค้าก็เลยเชื่อถือแล้วก็ใช้มาจนถึงปัจจุบันพอเราเป็น Gen สองเรามองว่าถ้าเราจะ sustain ไปได้อะ เราต้องปรับตัวแล้วก็พัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปกับยุคสมัยเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปหาแล้วว่าเทรนด์ของคนเดี๋ยวนี้เขาสนใจอะไรล่ะคนเริ่มสะสมรองเท้า sneaker คือรองเท้าเขาแพงอ่ะ เขาก็อยากจะโชว์ถูกไหมคะเราก็เลยออกแบบเป็นกล่องรองเท้า Superlock ขึ้นมา หรือแม้กระทั่งการออกกล่องที่ใส่กล้อง Superlock ก็ใช้หลักการว่าสุญญากาศ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเก็บกล้องลงไปได้มันก็จะลดการเกิดความชื้นในนั้นเหมือนกันเนี้ยค่ะเราก็เลยเริ่มทำกล่องใส่กล้องมา Superlock จริงๆเรามองว่าเราจะไม่ใช่แค่กล่องเราอยากจะเป็นเหมือน lifestyle solution ให้ลูกค้าเราอยากจะเป็นแบรนด์หนึ่งที่สามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตของลูกค้าให้มันง่ายขึ้น ในทุกๆทางเนี่ยค่ะอย่างรางวัล Bai Po Business Award by Sasin เนี่ยค่ะคือมองว่าเป็นเหมือนรางวัลที่เราตั้งใจทำงานอยู่แล้วเนาะพอมันมีคนมองเห็นนะเราก็รู้สึกว่าอ๋อมันไม่ใช่แค่เราแต่มันเป็นพนักงานเราด้วยหรือคู่ค้าเราหรือลูกค้าเราอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีความรู้สึกว่าอ๋อแบรนด์นี้ได้รับความเชื่อมั่นได้รับการสนับสนุนได้รับรางวัลมันก็เป็นเหมือนความภาคภูมิใจอย่างเงี้ยค่ะ